รัฐบาลพัฒนาระบบเตือนภัยใหม่ล่าสุด ที่เรียกว่า Cell Broadcast ระบบนี้จะส่งข้อความตรงถึงมือถือของคุณ ทันทีที่คุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ต แค่มีมือถือเครื่องเดียวก็รับรู้ได้ ระบบนี้ผ่านการทดสอบมาแล้วหลายครั้งใน สี่ ภูมิภาคทั่วไทย ทั้งในระดับเล็กกลางและใหญ่ เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง ข้อความจะไปถึงมือคุณได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำที่สุด เบื้องหลังระบบนี้คือความร่วมมือจาก เก้า หน่วยงานหลักของประเทศ ที่ผนึกกำลังกันเพื่อรวบรวม และวิเคราะห์ข้อมูลภัยพิบัติให้เป็นชุดข้อมูลเดียว หรือ One Message เพื่อให้การแจ้งเตือนเป็นไปอย่างถูกต้อง แม่นยำ และเป็นเอกภาพ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว สึนามิ พายุ น้ำท่วม หรือแม้แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบ Cell Broadcast จะแจ้งเตือนคุณด้วยข้อความและเสียงทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุ ก็รับรู้ข้อมูลสำคัญได้อย่างทั่วถึง เตรียมพบกับ Cell Broadcast ระบบเตือนภัยเพื่อคนไทยทุกคนที่พร้อมใช้งานเต็มรูปแบบเร็วๆนี้ รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนทำความคุ้นเคยกับระบบเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคุณและคนที่คุณรัก